ครับ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมโครงการ เยาวชนศาสนิกสัมพันธ์นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่3นะครับ ซึ่งเป็นปีแรกก็เป็นการอบรมเยาวชนแกนนำมา2รุ่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถือว่าเป็นการขยายผล เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ น้องๆเยาวชนอยากจะริเริ่มให้พี่น้อง เยาวชนนะครับ จากสายสัมพันธ์ในภาคอื่นได้มาร่วมกิจกรรมร่วมกันกับที่ในส่วนกลางด้วย แล้วก็ปีนี้ก็ได้เชิญทางพี่น้องเยาวชนในจังหวัดภาคใต้นะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งมีทั้งการที่จะสมัครมาเองนะครับ แล้วก็เข้าร่วมโครงการในพื้นที่นะครับ แล้วก็นั่งเดินทางโดยรถไฟมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความอุตสาหะตั้งใจจริงๆนะครับ ที่จะมาร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้วิถีชีวิตนะครับ การปฏิบัติตามหลักศาสนานะครับของพี่น้องในส่วนของศาสนิกต่างๆ เองก็ดี ในส่วนของในพื้นที่ในส่วนของภาคกลางภาคอีสานก็ดีนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการที่จะขยายผลไปสู่ภาคอื่นๆนะครับด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการริเริ่มนะครับในการสร้างสรรค์กิจกรรมขึ้นมา แล้วก็น้องๆที่เข้าร่วมกับครั้งนี้เนี่ยนอกจากเกิดความรู้ความเข้าใจการแลกเปลี่ยนและก็เป็นเพื่อนกันในการที่จะสืบสานแล้วก็ในการที่จะเติบโตไปด้วยกันในวันข้างหน้าในการสร้างอนาคตประเทศแล้วนี่ครับก็ยังจะเป็นการที่เราจะสร้างความสมานฉันท์นะผูกพันกันอย่างเช่นในอดีตนะครับ แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะทำงานเพื่อสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ
มีกิจกรรมไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมหลักๆนะครับ ก็เป็นความต้องการของน้องๆ คืออยากจะเข้าไปดูสวนสัตว์ที่เขาเขียวพระเอกของเราก็คือหมูเด้งนั่นเองนะครับ อาจจะ วันนี้ก็อาจจะหลบๆนิดนึงนะครับ มาโชว์ตัวยากนิดหน่อยก็ไปรอนะฮะแต่ก็ได้ชื่นชมกัน แล้วก็จะยังไปภารกิจนะครับของค่ายทหารต่างๆ ในการที่จะดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดี การนั่งเรือก็ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเสริมในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กันไปในอนาคตครับ
ปีหน้าจะมีอีกใช่ไหมคะ
ปีหน้าก็จะขยายผลนะครับ ไปยังพี่น้องเยาวชนในภาคอื่นๆ เช่นในภาคอีสานนะครับ ในภาคเหนือนะครับ แล้วก็ทางภาค ตะวันออกเป็นต้นครับ ก็ขยายผลต่อไป ซึ่งถ้าเรามีความพร้อมมีศักยภาพเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็จะมีการขยายผลไปหลายๆรุ่นต่อไปในอนาคตครับ
น้องๆที่สนใจอยากร่วมโครงการ
ครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆนะครับ ได้สมัครทางออนไลน์ แล้วก็เปิดมาตอนนี้ก็ในปีนี้ก็เริ่มต้นนะครับ มี8ท่านนะครับ ก็เมื่อเช้าผู้ปกครองก็มาส่งนะครับ ก็บอกฝากดูแลลูกด้วย เพราะว่าดีที่ลูกได้ออกมานอกบ้านนะครับ
ศาสนิกสัมพันธ์เรารักกันอันนี้เรามุ่งหวังยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อยากจะให้เป็นมอตโต้ในการสิ่งที่อยากจะให้เกิดความผูกพันนะครับ ในความรักความอบอุ่นนะครับเพื่อให้เรามีความรักกันนะฮะสิ่งที่จะขึ้นต่อไปไม่ว่าเรื่องของการที่จะผูกพันการให้นะครับ การรู้สึกดีๆต่อกันก็จะเกิดขึ้น แล้วก็จะผูกพันต่อไปในอนาคตในระยะยาวต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะ